วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่มีปรากฏในเปตวัตถุ เปตวัตถุจะกล่าวถึงเรื่องของบุคคลผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วจะไปเกิดเป็นอะไรนั้นก็ตามกรรมของตนนะครับ ซึ่งเรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องสั้นๆ แต่ว่ามีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่า อักขะรุกขะเปตวัตถุ อักขะในภาษาบาลีหมายถึงเพลาเกวียน รุกขะหมายถึงต้นไม้ เปตวัตถุหมายถึงเรื่องของบุคคลผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งโดยความแล้วนะครับ เรื่องนี้จะแปลว่า เป็นเรื่องของบุคคลผู้ที่นำท่อนไม้มาดามเพลาเกวียนให้กับบุคคลอื่น และด้วยผลแห่งความดีนี้ก็ทำให้ตนเองเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ทำให้ได้ไปเกิดเป็นเทวดา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า ในสมัยครั้งพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี มีอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง นำเกวียนหลายเล่มบรรทุกสินค้าเพื่อเดินทางไปขายยังต่างถิ่น เมื่อทำการค้าขายที่ต่างถิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะซื้อสินค้าในถิ่นนั้นกลับมายังกรุงสาวัตถีด้วย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เตรียมเดินทางกลับมายังกรุงสาวัตถี แต่ในระหว่างทางในขณะที่ถึงดง ปรากฏว่าเพลาเกวียนเล่มหนึ่งได้หักลง ทำให้ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ อุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนนี้ก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่เพลาเกวียนได้หักลง ทำให้ตนเองไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ก็นั่งเศร้าโศกเสียใจอยู่ที่ตรงนั้น ในช่วงเวลานั้นก็มีบุรุษชาวบ้านคนหนึ่ง ถือมีดและขวานเดินทางออกจากบ้านไป มุ่งหน้ามาที่ดงแห่งนี้เพื่อตัดต้นไม้ พอเดินทางมาถึงดง เขาก็เห็นอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนนี้กำลังเศร้าโศกเสียใจเพราะเพลาเกวียนหัก พอได้เห็นเหตุการณ์นี้ เขาก็มีความคิดว่า พ่อค้าคนนี้ต้องมาลำบากในดงเพราะเพลาเกวียนหัก เมื่อเป็นเช่นนี้ควรอย่างยิ่งที่เราจะทำการช่วยเหลือพ่อค้าคนนี้ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อมีความคิดเช่นนี้แล้ว เขาก็ไปตัดเอาท่อนไม้มาดามเพลาเกวียนให้มีความแข็งแรงมั่นคงขึ้น พร้อมที่จะไปต่อได้ เมื่อได้ทำการช่วยเหลืออย่างนี้แล้ว จึงทำให้อุบาสกชาวเมืองสาวัตถีสามารถเดินทางกลับมายังกรุงสาวัตถีได้ ด้วยความปลอดภัย ในกาลต่อมาบุรุษชาวบ้านผู้ทำการช่วยเหลืออุบาสกชาวเมืองสาวัตถี ก็ได้สิ้นชีวิตลง เมื่อได้สิ้นชีวิตแล้ว เขาก็ได้ไปเกิดเป็นภูมิเทวดา ซึ่งเป็นเทวดาประจำภาคพื้น เป็นเทวดาชั้นต้น อยู่ที่ดงแห่งนี้นั่นเอง เมื่อได้เกิดเป็นเทวดาแล้ว เขาก็พิจารณาว่า เพราะกรรมอะไรหนอ จึงทำให้เราได้มาเกิดเป็นเทวดา เมื่อพิจารณาไปก็รู้ได้ว่า เพราะเราได้ช่วยเหลืออุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง จึงทำให้เราได้มาเกิดเป็นเทวดา เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้แล้ว ในคืนนั้นเองก็ได้มาปรากฏตัว ที่เรือนของอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนนี้ ได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือน พร้อมกับกล่าวข้อความที่เป็นประโยชน์เตือนใจเป็นอย่างยิ่งว่า บุคคลให้สิ่งใด สิ่งนั้นย่อมไม่มี คือไม่เหลืออยู่แล้ว เพราะเหตุว่าได้ให้ไปแล้ว แต่ผลอย่างอื่นที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีมาก เพราะเหตุนั้นท่านจงให้ทานเถิด ท่านจักเป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์และพ้นจากความพินาศ อีกทั้งท่านยังจะต้องประสบกับความสุขในปัจจุบันนี้และในภพต่อๆไปอีกด้วย เพราะทานนี้ ท่านจงตื่นเถิด อย่าได้มัวประมาทอยู่เลย ซึ่งเป็นคำที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง เป็นการเตือนให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของการเจริญกุศล มีการให้ทานเป็นต้น เพราะ คุณความดีเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เป็นประโยชน์เกื้อกูลโดยตลอด และให้ผลที่เป็นสุขเท่านั้น จะไม่ให้ผลที่เป็นทุกข์เลย ไม่ว่าในกาลไหนๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในกาลใดก็ตาม คุณความดีต้องให้ผลเป็นผลที่ดีเป็นผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจเท่านั้น จะไม่ให้ผลที่เป็นทุกข์เลยแม้แต่น้อย เมื่อเทวดาได้กล่าวอย่างนี้แล้วก็กลับไปยังที่อยู่ของตนเองตามเดิม กล่าวถึงอุบาสกชาวเมืองสาวัตถีคนนี้ เมื่อมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงเรื่องราวทั้งหมดนี้เกื้อกูลแก่พุทธบริษัท พระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก นี้คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งเป็นเหตุการณ์สั้นๆ แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง เป็นเครื่องเตือนใจที่ดี เตือนใจให้เป็นผู้ไม่ประมาทในการเจริญกุศลสะสมคุณความดีทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นคุณความดีประเภทใดก็ตาม เพราะเหตุว่าขณะใดก็ตามที่คุณความดีเกิดขึ้น ขณะนั้นก็อารักขาป้องกันไม่ให้ตกไปในทางฝ่ายอกุศล และป้องกันรักษาไม่ให้ตกไปในภพภูมิที่ต่ำคืออบายภูมิอีกด้วย เพราะเหตุว่าเมื่อคุณความดีให้ผลก็ให้ผลเป็นผลที่ดี เป็นผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเท่านั้น จะไม่ให้ผลที่เป็นทุกข์เลยแม้แต่น้อย นี้คือความเป็นจริงของกุศลหรือคุณความดีนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของคุณความดี และเป็นผู้ไม่ประมาทในการเจริญกุศลสะสมคุณความดีทุกประการ จะเห็นได้เลยว่าคุณความดีไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย แต่เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะทุกขณะที่คุณความดีเกิดขึ้น ขณะนั้นก็ได้ชำระจิตใจให้สะอาด ค่อยๆขัดเกลาละคลายสิ่งที่ไม่ดีไปทีละเล็กทีละน้อย ควรพิจารณาอยู่เสมอว่าทำความดีมากเท่าไหร่ เจริญกุศลมากเท่าไหร่ ก็ยังไม่พอจนกว่าจะถึงความเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นเช่นนี้ ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ละจากโลกนี้ไป ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ ควรที่จะเป็นไปเพื่อการสะสมคุณความดี เจริญกุศลทุกประการ เป็นผู้ไม่ประมาทในการเจริญกุศลทุกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณความดีที่ประเสริฐยิ่งก็คือการมีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งจะเป็นไป เพื่อความเจริญขึ้นของปัญญา คือความเข้าใจถูกเห็นถูก ซึ่งเมื่อมีความเข้าใจถูกเห็นถูกคือปัญญาแล้ว ปัญญาก็จะเป็นที่พึ่งสำหรับผู้นั้น เป็นที่พึ่งเกื้อกูลให้ละทิ้งในสิ่งที่ผิด และให้น้อมประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม สะสมเป็นที่พึ่งต่อไปครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปเรื่องราวสั้นๆ ที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกก็คือเรื่องอักขรุขเปตวัตถุพร้อมกับสารธรรมจากเรื่องดังกล่าวนี้ครับ